รถติดครับ เรียบร้อย โอ้ย รถติดครับผม ไปยาก โอ้ยหอบ ฟังจากเสียงก็รู้นะครับ หอบ โอ้ย เรามาถึงหัวเขื่อนสงขลาแล้วครับ หอบมากเลยครับผม ทรายมันนิ่มครับวันนี้ฝนไม่ตก ถึงหัวเขื่อนสงขลาแล้วครับ วันนี้จะมาตกปลากระพงไม่รู้มีตัวไหม นี่นะครับคนตกปลาเพียบเลย วันนี้คนเฝ้าเพียบ ดูนะครับว่าเราจะได้ไหม ตอนนี้นั่งแถวๆนี้พอครับผม ไม่ต้องไปไกล อวนปลากระพงก็เต็มที่เลยครับ สวัสดีครับเข้าช่อง Fishing by tee นะครับวันนี้เรามาตกปลากระพงกัน นี่ก็เราจะมาวางเบ็ดกันก่อน เตรียมอุปกรณ์ บรรยากาศตอนนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่ จะเงียบครับ ลมเงียบสบายคืนนี้เรามาลองลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาพงไหม ผมก็ตกปลาพงปีนี้นะครับเริ่ม ได้สัก สามสี่เที่ยวแล้วนะครับยัง ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าคืนนี้จะได้ไหม เรามาลองลุ้นกันนะครับ นี่ครับเบ็ดผม วันนี้พามาสามคันนะครับ นี่ครับลูกปลาอินทรีขึ้นน้ำเดือดเลยครับผม ลูกตัวเท่าๆสองนิ้วนิ้วเดียวครับผม โอ้เงียบลงนะครับ นี่ครับลูกปลาอินทรีทั้งนั้นเลยครับผม ถ้าเราไม่เอามันนะครับปล่อยมันสัก สักปีพอได้เอาแล้วผม ขึ้นเพียบเลยนะครับลูกปลาอินทรี หกโมงแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็ลงกุ้งไว้คันหนึ่งนะครับตอนนี้ลงไว้ ดูนะครับว่ามันจะกินก่อนหัวค่ำไหม แต่ก็ยังเงียบอยู่นะครับตอนนี้ สมาชิกวันนี้ก็เต็มเขื่อนครับผม ตกปลากระพง วันนี้คาดว่าจะได้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นตัวครับพี่โย
โอ้ยก็สองตัวพอ
ขอสองตัววันนี้
เออไม่มาก ไม่ออก
ไม่ต้องเยอะครับผมให้แค่มีเสียงลอกลั่นก็พอพอใจแล้ว
โอเค
นี่ก็ฝาทองนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับ โอ้โห บรรยากาศสวยมาก แสงสว่างจ้านะครับบรรยากาศตอนนี้ เกี่ยวกุ้งก่อนนะครับเกี่ยวกุ้งเกี่ยวกุ้งเกี่ยวกุ้ง น่าจะได้เวลาแล้วครับตอนนี้ เอากุ้ง เกี่ยวกุ้งนะครับ เอากุ้งพักไว้ก่อน อย่าลืมมัดเชือกนะครับ เพราะเดี๋ยวปลามันจะลากล่วงน้ำได้ อาหารคู่นักปลาครับเหนียวไก่แล้ว เหนียวกินข้าวก่อนนะครับ กินแล้วครับของผม ของผมกินแล้วนะครับ ปลาพงครับปลาพงปลาพง พี่โจ้วิ่งเดีย นี่นี่นี่ เด็กแว้นเด็กแว้น ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไปก่อนเลยปล่อยสายไปก่อน ไอ้เฮ้ยปลากินไม่รู้เรื่องอยู่เลย เอา เอาเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาใหม่ใหม่
ที่ลาเข้ามานี่ ลาเข้ามาเลย
เอาโอเค เรียบร้อย สุดยอดครับผมมาแล้วครับแต้มแรก
เอาตัดครับผมอยู่ทำไมตัดครับผมตัดตัด
โอ้โห
ต้องตัดแล้วครับแบบนี้
บ้านเลยบ้านเลย
สุดยอดโอ้ยกู พันพันผือครับ พันไปมาม่าเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามัดปลาก่อนดีกว่า ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัดปลาก่อนมัดปลาก่อน
หลากร้อยอย่างมันลุ้นกันเลยว่าปลากินไม่ตาย
<laughs>
ได้ได้เร็วนะ
อืมกินเร็ว
เร็วเลย
โอ้ย เดี๋ยวนะสายมันอยู่ไงวะ
พอดีมันต้องคันนะ
โอเค มาครับแต้มแรก
ฝั่งนี้เนาะ
โชว์เลยครับผม ตัวแรกนะครับมาแล้ว
เร็วมาก
เอา เรียบร้อยนะครับ กินแม่งไม่รู้เรื่องเลยนึกว่าใครลากเล่นดู <laughs> กินดูปลา ลอกตัวเองยังจำไม่ได้แล้ว ปลาไม่หอนได้
ย่าจะไม่ได้ต้องนั่น
เออไว้แล้วนะ โอเค
พี่เอาลงไปเยอะไปลึกไหมหรือว่า
แล้วแต่เลย ไม่ต้องลึกมากก็ได้เดี๋ยว เอา เอาครึ่งหนึ่งก็ได้เชือก เรียบร้อยนะครับ แต้มแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูแต้มต่อไป นี่ครับตอนนี้ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะครับแต้มแรกมาแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่กี่นาทีไม่เชื่อผม
สุดยอดเลยครับ การที่เราไม่ได้ตกได้ปลาพงนานนะครับลอกตัวเองยังจำเสียงไม่ได้เลยนะครับผม โอ้โห เรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ก็น่าจะมีลุ้นอีกนะครับ สามโลได้ตัวแรก
เจ้าแล้ว
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีแต้มที่สองหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่านะครับสามทุ่มครึ่ง ปลาตัวที่สองยังไม่มานะครับเราก็ต้องรอดูกันก่อนว่าปลามันจะกินไหม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สู้กันต่อไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ปลาก็ตั้งแต่ได้ตัวหนึ่งมาก็เงียบแล้วครับผมไม่กินเลย เดี๋ยวเราต้องรอดูหัวน้ำลงนะครับว่าจะกินไหมครับ เพราะตอนนี้ก็ผมก็จะขอนอนเก็บแรงรอหัวน้ำลงนะครับ รอดูว่าหัวน้ำลงจะกินไหม ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วนะครับท่านผู้ชม ปลาเงียบเลยครับตั้งแต่ได้ตัวแรกไป ไม่กินเลยครับตอนนี้ ผมก็หลับไป สองสามตื่นแล้วนะครับก็ไม่มีปลาวี่แววจะกิน แต่ก็ยังมีเวลา เฝ้าไปเรื่อยๆ จนถึงสว่างนะครับดูว่ามันจะกินอีกไหม โอ้ยลมเย็นเหลือเกินตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะ นอนเฝ้าต่อ ก็ ตีห้าครึ่งแล้วนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว เงียบครับ หลังจากกินตอนหนึ่งทุ่มก็เงียบทั้ง ทั้งเขื่อนเลยนะครับเงียบไม่กินของใครอีกเลย แต่เรามาดูช่วง น้ำเช้าแบบนี้นะครับ เผื่อมันจะมีกินอีก
ไปเข้าแถวพี่โจ้นะ
นี่ครับฟ้าสว่างแล้วครับผม ฟ้าสว่างแล้ว ปลาเงียบนะครับ ผมก็ได้เป็นหนึ่งตัว ได้เป็นหนึ่งตัว ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้าที่แสนสวยนะครับผม โอ้โห ณตอนนี้พี่อันก็ ทอดหาปลากระบอกนะครับ ทอดหาปลากระบอกก็เอาไว้ทำเหยื่อตกปลากุเลาหัวเช้าๆแต่มันไม่มีเลยนะครับตอนนี้ไม่มีปลากระบอก ให้ทอดเลย นี่เนี่ยก็เช้าแล้ว ของพี่โจ้ก็ไม่ได้นะครับ หลับกินอิ่มนอนหลับครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลานะครับปลาที่มันตาบอดมากินเมื่อคืนครับ ไปดูกันนะครับ เอ้ยไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ครับปลาผม เห็นไหมเอ่ย สามโลแล้วครับผม สักสามโลแล้วนะครับ นี่ครับ ยังไง สักสามโลแล้วครับผม ว้าว สุดยอดนะครับ ปล่อยลงไปเลี้ยงไว้ก่อน อืม น่าจะได้ตัวเดียวนะครับวันนี้
ลอง
นี่ครับตอนนี้พี่อันก็เปลี่ยน เปลี่ยนแนวครับผมเปลี่ยนอาชีพไปตกกุเลานะครับเหยื่อของเราก็คือปลาขี้จีนนะครับ นี่ครับปลาขี้จีน เอาปล่อย ได้ไปแล้วขี้จีนตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา จะตีหน้าดินหาปลากุเลานะครับ นะครับตีไปแล้วนะครับ ดูนะครับเช้าเช้ากุเลาจะประสบความสำเร็จไหม โอ้โหมีเห็ดเห็ดโคนขึ้นเต็มหมดเลยครับผม
รู้ว่าเนี่ยที่มันไล่ไล่ลูกปลานี่มันคือปลาอะไรกันแน่
น่า
เออเปอร์เซ็นต์น่าเป็นไอ้ธงกับไอ้ตัวนั้น
ว่า ลูกลูกไอเลี้ยมนะ
แต่ถ้ากุเรามันขึ้นน้ำแล้ว
เอาวิ่งไหมวิ่งวิ่งเนาะ เอาวิ่งไปเลย
กูเล่ากูเล่ากูเล่า
โอ้โห กูเราได้แล้วครับ กินเบ็ดทงเลยครับกูเรา อ๋อ เรียบร้อยครับผม ใส่ ใส่แค่รูครับผม นั่น ลูกของเราครับ มาแล้วกูเรากูเรากูเรา
ครับ ฮะ
ปลาอะไร ออกปลาเก๋า นี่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  หมุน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 
มึงหมุนมันอ่ะมึงหมุนอ่ะมึงหมุนนี่หมุนว่ะ
ระวังระวังเข้าเสาระวังเข้าเสา เออ เออสวยงาม ซ่องเต็ม โอ้ย
โอ้ตัวตัว
ยกยกยกโชว์ดิยกโชว์ดิ คืนไหม
ติดบังลูกจอก
ยกโชว์เลยยกโชว์เลย มาหันข้างสวยงามครับผมกูเรา
ระวังดูปากเบ็ดนะ
สวย
เนี่ยไหมเรา
<laughs> อะไรกินอีกแล้ว ลอยครับผม
ถ้าเกิดเราเงินไม่ได้ก็ปล่อยนะลงไป
มันกินอีกแล้วครับ
กัดเอาวิ่งไหนกัด
ให้เป็นพระเอกเลยวันนี้ กินนะครับสองตัวเลยครับผม โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวยตัวนี้ไซส์สวยครับ กูเราครับไซส์สวยกูเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาหัวทิ่มมาแล้ว ลากมาตั้งนานเพิ่งจะเถียง
ขึ้นน้ำแบบนี้เลย
ไซส์สวยไซส์สวยนี่ไซส์สวยนะตัวนี้ ไซส์สวยครับตัวนี้
เล่นไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อัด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  เออ
เอาเลยเอามา หมุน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 
อย่าให้มันเข้าเสานะ ให้มัน ให้มันลอยลอยเข้าไว้
หมุนอ่ะหมุนอ่ะ
เรียบร้อย
เจ็บไหม
แม่เห็นเลย
ไม่ไปปิดหน้าหรอกนั่นแหละ
เอาเรียบร้อย ไม่ได้ไซส์สวยครับตัวนี้ โลย้ำปากเลยย้ำปากเลย
สามตัวเลยพี่บ่าว
โอ้ยอย่าคนเดียวเป็นพระเอกเลยวันนี้
จัดไปสามตัว
ไม่เลยไม่เคยชมคนห้าเยอะเลยบอกผมแบบ
<laughs> นี่ไวอีกแล้วครับกูเรา ไซส์โลครึ่งแล้วครับตัวนี้ สวยงามครับผม เป็นที่สิ้นสุดของทริปนะครับ เก็บของเก็บของ เก็บของแล้วครับ นี่ครับก็เป็นที่สิ้นสุดของทริปแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูปลาของเรากันนะครับ
พี่ตีไม่ผูกปลาก่อนอ่ะ
ต้องหาเราในตัวใหญ่
ฮะ
พี่พี่ไม่ผูกปลาก่อนอ่ะ
ฮะ
นี่ให้พี่อันลากไปเดี๋ยว
ไม่ไหนอ่ะ
โอ้ยปลาพวงปลาพวงพี่โจ
ไม่สวยนะ
พี่โจปลาพวงนี่นะครับมาดูปลาของเรานะครับเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนยกขึ้นมา
ออกเปิดเปิดออกแล้วอะ
นี่มาแล้วตัวเดียวเงียบทั้งคืนครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเปลี่ยนโชว์ปลาเลย
สามตัว
เหลืองอ๋อย
สวยครับ สวยครับผม ไป ลากกลับบ้านครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย
นึกว่าห้าหกโล